ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคลภายนอก เพื่อคัดเลือกเป็นพนักงานประจำหลายอัตรา วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งวิศวกรไฟฟ้า ประจำศูนย์ไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร ฝ่ายระบบส่งสัญญาณภาค 1 จำนวนที่เปิดรับจำนวน1อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเท่านั้น และจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมระดับภาคีวิศวกร สาขาไฟฟ้ากำลัง งานไฟฟ้ากำลัง ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งวิศวกร ประจำศูนย์วิศวกรรมจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายระบบส่งสัญญาณภาค 4 จำนวนที่เปิดรับจำนวน1อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป สาขาโทรคมนาคม อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า หรือสาขาอื่นที่สสท.พิจารณาว่าเกี่ยวข้อง ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าหน้าที่เทคนิคระบบส่งสัญญาณ ประจำศูนย์วิศวกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝ่ายระบบส่งสัญญาณภาค 2 จำนวนที่เปิดรับจำนวน1อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป สาขาโทรคมนาคมอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า หรือสาขาอื่นที่สสท.พิจารณาว่าเกี่ยวข้อง ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าหน้าที่เทคนิคระบบส่งสัญญาณ ประจำศูนย์วิศวกรรมจังหวัดสงขลา ฝ่ายระบบส่งสัญญาณภาค 2 จำนวนที่เปิดรับจำนวน1อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป สาขาโทรคมนาคม อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า หรือสาขาอื่น ที่สสท.พิจารณาว่าเกี่ยวข้อง สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเอง ณ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย อักษรย่อสสท.เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 ติดกับสโมสรตำรวจ สำนักทรัพยากรมนุษย์ อาคารอำนวยการ อาคาร A ชั้น 1 เบอร์โทรศัพท์ 027902785 ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ